ราศีพฤษภ ดวงวันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคม ดวงเรือนเศรษฐี บุญเก่าหนุน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใกล้เข้ามา ดวงของชาวราศีพฤษภ ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ชาวราศีพฤษภจะพบเจอสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในช่วงเดือนนี้อย่างแน่นอน ความลำบากทั้งกาย ความลำบากทั้งใจที่เคยเกิดขึ้นมา หรือเป็นอุปสรรคต่างๆนานาที่เคยถาโถมเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่ช่วงต้นปี ยาวมาถึงเดือนสิงหาคม ก็อยากจะบอกว่าความทุกข์ความโศก ความลำบากแบบว่าปากกัดตีนถีบ การเงินที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง ความลำบากกาย ความลำบากใจ อุปสรรคต่างๆนานา ทุกอย่างจะจบแค่ช่วงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น แต่หากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคม ปัญหาหรืออุปสรรคใช่ว่าจะไม่เกิด ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ตามวิถีชีวิตของคนเรา แต่มันจะไม่หนักหน่วง มันจะไม่สาหัสเหมือนช่วงต้นปีถึงกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ชาวราศีพฤษภ กราฟชีวิตของชาวราศีพฤษภนั้น จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งความพิเศษ ความเป็น VIP จะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภจะมีคนที่เรียกว่ากัลยาณมิตร จะเข้ามามีบทบาทในชีวิต จะเข้ามาคอยช่วยเหลือชาวราศีพฤษภ แทบจะทุกอย่าง ซึ่งหากชาวราศีพฤษภพบเจอกัลยาณมิตรคนนี้แล้ว ขอให้ชาวราศีพฤษภ รักษากัลยาณมิตรคนนี้ไว้ให้ดี ระวังเรื่องการใช้อารมณ์กับคนใกล้ชิด ระวังความคุ้นเคย ความเคยชิน ระวังความสนิทสนม จะทำให้ชาวราศีพฤษภ ขาดความเกรงใจ ซึ่งชาวราศีพฤษภ อาจจะมีคำพูดคำจาที่ค่อนข้างรุนแรง หรือมีการหยอกล้อจนเกินขอบเขต ซึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่าย รับไม่ได้ หรือรู้สึกไม่โอเคกับคำพูดนั้น ซึ่งในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีพฤษภ จะมีพลังในการทำงานเพิ่มมากขึ้น จะมีบางอย่างเข้ามากระตุ้น ทำให้ชาวราศีพฤษภ เจอความท้าทายจากงานใหม่ๆ จากนี้ไป ชาวราศีพฤษภจะมีช่องทางการทำเงิน ช่องทางการทำมาหากินเพิ่มขึ้น หรือมีช่องทางมากกว่า1ช่องทางอย่างแน่นอน 1. การงานในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป งานของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนนี้ ชาวราศีพฤษภจะมีแนวคิด จะมีความคิดที่จะขยับขยายธุรกิจ ซึ่งทุกอย่างจะไปได้สวย ไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ตั้ง ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวกับการขยายกิจการ ที่เกี่ยวกับการขยายธุรกิจ แต่ชาวราศีพฤษภต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับอารมณ์ ของตัวของชาวราศีพฤษภเอง ซึ่งชาวราศีพฤษภจะได้กัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือทุกอย่าง ให้คำปรึกษาต่างๆนานาได้ แต่ชาวราศีพฤษภ ระวังบางเรื่อง บางอย่างอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ระวังความขัดแย้ง ความที่ไม่ยอมใครของตัวของชาวราศีพฤษภ อาจจะทำให้มีปากเสียงหรือผิดใจกับกัลยาณมิตรคนนี้ได้ ชาวราศีพฤษภต้องระวังจุดนี้ให้ดี สำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปของชาวราศีพฤษภนั้น ชาวราศีพฤษภ หากมีการเจรจาต่อรองเรื่องงาน ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เป็นฝ่ายได้รับผลประโยชน์ หรือเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมากกว่า งานสำคัญ งานที่มีความละเอียดอ่อน งานที่ท้าทายความสามารถ ชาวราศีพฤษภจะมีส่วนร่วมด้วยเสมอ และในช่วงเวลาเดียวกันนี้ ชาวราศีพฤษภจะมีงานเข้ามาหาเยอะตลอดทั้งเดือน ทำให้ชาวราศีพฤษภ มีโอกาสที่จะพบเจอผู้คนหลากหลาย มากหน้าหลายตา หลายกลุ่ม ชาวราศีพฤษภจะพบช่องทาง หรือจะมองเห็นโอกาสต่างๆในการทำเงิน หรือเรียกว่าช่องทางรวย และผลลัพธ์ของงานที่ชาวราศีพฤษภพบเจอนั้น หากว่าชาวราศีพฤษภทำสำเร็จ ชาวราศีพฤษภจะได้เงินปันผล หรือได้เงินกำไรเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน และสิ่งที่ชาวราศีพฤษภต้องระวัง ขอเน้นย้ำเรื่องนี้ให้ดีก็คือ ระวังสภาวะทางอารมณ์ เพราะช่วงที่สถานการณ์งานของชาวราศีพฤษภนั้น อยู่ในเกณฑ์ช่วงเวลาที่ดี ในช่วงที่พบเจอคนมากหน้าหลายตานั้น ชาวราศีพฤษภก็หนีไม่พ้นกับปัญหาที่จุกจิกกวนใจต่างๆนานา ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ หากชาวราศีพฤษภแก้ปัญหาด้านอารมณ์ได้ ผลลัพธ์ที่ตามมาเกี่ยวกับงานจะดีอย่างมาก จะดีอย่างที่ชาวราศีพฤษภคาดไม่ถึงเลยทีเดียว 2. การเงินของชาวราศีพฤษภเป็นช่วงกลางเดือนแห่งการเริ่มต้นหลายอย่าง ซึ่งชาวราศีพฤษภภายในกลางเดือนนี้เป็นต้นไป ชาวราศีพฤษภจะมีเงินเข้าหลายทางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานประจำหรือในส่วนของรายได้เสริม และค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงไปในระยะยาว ส่วนตัวแล้วชาวราศีพฤษภจะหาเงินได้ง่าย แต่ก็ต้องแลกไปกับเวลาส่วนตัวที่หายไปด้วย แต่ชาวราศีพฤษภอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายจากตัวเองมากนัก แต่ชาวราศีพฤษภจะมีค่าใช้จ่ายเกิดจากสมาชิกคนในครอบครัว ที่ค่อนข้างมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่พอสมควร และในเดือนนี้เอง ชาวราศีพฤษภจะมีค่าใช้จ่ายจากการเดินทางมากขึ้นเป็นพิเศษ และในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ดาวการเงินของชาวราศีพฤษภอยู่ในตำแหน่งราชาโชค มีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภจะได้เงินแบบส้มหล่นได้เช่นกัน ซึ่งหากชาวราศีพฤษภวางแผนการเงินอย่างดี อนาคตของชาวราศีพฤษภไม่ลำบากแน่นอน 3. ด้านความรักของชาวราศีพฤษภสำหรับคนโสดของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนต่อจากนี้ไป จะมีการทำงานในแบบที่ต้องเจอผู้คนมากหน้าหลายตา ซึ่งมีโอกาสที่ชาวราศีพฤษภจะพบเจอคนที่ถูกใจคนที่ตรงสเปค ระวังจะไปแอบรักแอบชอบคนที่มีเจ้าของแล้ว หรืออาจจะไปแอบรักแอบชอบหนุ่มหรือสาว คนเดียวกับเพื่อนของชาวราศีพฤษภที่เล็งไว้เช่นกัน สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่อยู่แล้วนั้น ระวังการทุ่มเทเวลากับงาน ระวังจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัว อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ ระวังการทำงานที่พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตา อาจจะมีคนอยากรู้จัก อยากใกล้ชิดชาวราศีพฤษภอยู่ ระวังความใจอ่อน ระวังเรื่องมือที่สาม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวได้เช่นกัน ขอให้ชาวราศีพฤษภหนักแน่นกับครอบครัว และระวังปัญหาที่อาจจะเกิดจากข้อนี้ด้วยเช่นกัน 4. ด้านสุขภาพในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในบางครั้งจะมีเวลาพักผ่อนน้อย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยได้ ชาวราศีพฤษภจึงควรมีเวลาพักผ่อนบ้าง อย่าทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับการทำงาน ซึ่งในช่วงกลางเดือนสิงหาคมต่อจากนี้ ชาวราศีพฤษภต้องระวังเรื่องอาหารการกิน ระวังโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ เช่นโรคท้องเสีย หรือโรคที่เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษ ซึ่งอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภเจ็บป่วยได้เช่นกัน และในช่วงเวลาเดียวกัน ชาวราศีพฤษภต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากของมีคมได้เช่นกัน ซึ่งการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ก็ได้จบลงแล้ว การที่ดวงชะตาหรือชีวิตของเราจะดีหรือไม่ดีนั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นคนกำหนดดวงชะตาของเราเอง ไม่มีใครกำหนดดวงชะตาของเราได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ หากฟังคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ สามารถนำไปใช้ สามารถนำไปปรับเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันได้ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคืนวันโกน เราจะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ